สวัสดีค่ะพี่ยอด พี่ยอดเซียนบุรีรัมย์เนาะค่ะ
ครับ
งวดที่แล้วพี่ยอดก็ฝันเข้าเด้อค่ะ16 ตุลาคม 16 ตุลาคมนี่พี่ยอดฝันว่าเห็นช้างค่ะ นี่ พี่ยอดฝันว่าเห็นช้าง เห็นช้างมาแล้วก็เห็นตัวเลขอยู่ช้างค่ะ เป็นเลข 44 หรือ 00 นี่แหละอยู่ข้างช้างงวดที่ผ่านมาเลยค่ะ ความฝันพี่ยอด ส่วนมากก็จะแม่นเนาะค่ะ แล้วก็เลขวิ่งพี่ยอดเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ เนี่ยอันนี้คือเลขคำนวณ
ครับ
คือวิ่ง6กับ4ค่ะ6เข้าบน บนก็มีทั้ง6ทั้ง4เนาะ
ครับ
ค่ะ เลขล่างกับเข้า44ข้างล่างค่ะ เลขวิ่ง ก็เข้าดี ความฝันนี่ฝันแม่นค่ะพี่ยอดนี่ ไม่ค่อยฝันแต่ว่าพอฝันนี่ก็ฝันแม่นแม่น บัดนี้ งวดวันที่1 พฤศจิกายนค่ะ อันนี้พี่ยอดให้มาแต่ต่องวดเนาะค่ะ งวดนี้พี่ยอดให้วิ่ง0กับ4เด้อค่ะ นี่ค่ะ พี่ยอดเซียนบุรีรัมย์งวด1 พฤศจิกายน 2566 วิ่ง0กับ4เนาะค่ะ3ตัว705 604 704 266เน้นที่705กับ604ค่ะ2ตัว05กับ04 6680ค่ะ เน้น05 04อันนี้คือเลขคำนวณพิเศษล่าง47ค่ะ กัน94มันนี่มาตามความฝันของพี่ยอดค่ะ ความฝันพี่ยอดก็คือว่า เห็นเขาเอาปลาใส่อหย่างก็พี่ยอด
ใส่กระแจงครับกระแจงแบบที่เขาสานกับไม้ไผ่นะครับ
เป็นกลมๆเป็นบ่ค่ะพี่ยอด
ครับปากกลมๆเหมือนถ้าเราไล่ไปแล้วก็เป็นเลขศูนย์แล้วครับ
อ๋อค่ะ ฝันเนาะค่ะพี่ยอดฝันว่าเขาปลาใส่ตะแกรงผู้ชายบอกค่ะพี่ยอด
ครับ
ผู้ชายเอาฝันเอา ตะแกรงพี่ยอดตีเป็นเลขยังค่ะพี่ยอดเอา
นี่เป็น80เลยครับแต่แจงกระแจงมันปากกลมๆทุกกลมๆผมก็ไล่เป็นเลขเป็นศูนย์แล้วก็ปลาก็เป็นเลข8ผมก็เลย เอา 80ไปเลยแล้วก็
80 ค่ะ
ออกคืนหลัง คืนที่สองมาก็ฝันว่าได้กินของสองคน ผมก็เลย
ได้กินของสองคน
ไล่เป็นเลข42แค่นั้นเลยครับ
ค่ะกับเลข42 สองตัวเนาะค่ะ
ก็ ครับ
ความฝันค่ะ
ก็เอาเป็นครับเอาเป็นบนล่างไปเลยครับ
ค่ะ อันนี้เพิ่นไปจับเอาก็ได้เนาะค่ะพี่ยอดเนาะ ว่าเลขฝันนี่
ครับ
ฝันว่าเพิ่นเอาปลาใส่ตะแกรงเนาะตะแกรงกลมๆค่ะ
ครับ
อันนี้ฝันและฝันอีกมือนึงเนาะค่ะเพิ่นก็เลยให้80ค่ะ ส่วนเมื่อถัดมาอีกก็ฝันว่าได้กินหยังค่ะพี่ยอด
กินของไม่รู้อะไรครับกินสองคนครับ
ฝันว่าได้กินอยู่สองคน พี่ยอดให้มา42ค่ะ กินก็9แม่นบ่พี่ยอด
ไม่ใช่ครับภาษาบ้านผมเขาว่ากินเขาเรียกว่าซี่ ไม่ว่าจะกินอะไรเขาก็ว่าซี่หมดเลยแล้วก็สองคนก็ไล่ไปเลยสองไปเลยครับ
ค่ะ ค่ะ กินสองคนเนาะค่ะ
ครับ
42ค่ะพี่ยอดว่า ก็เป็นความฝันเดี๋ยวรออีกใกล้ๆมื้อเนาะ มื้อนี้วันที่ 25ช่วงเช้า
ครับ
กับ31หรือ1แต่เช้าเนี่ยจะตามความฝันพี่ยอดอีกรอบนึงเนาะค่ะ เพื่อว่าเพิ่นฝันดีจังไดอีกค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ ความฝันก็คือพี่ยอดฝันเห็นป่าก็ตี80ค่ะ แล้วก็ได้กินของอีก2คน กินบ้านพี่ยอดเพิ่นตีเป็น4ค่ะ ก็เป็น42เนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่าเลขวิ่งพี่ยอดก็บ่เคยหลุดเด้อค่ะเลขวิ่ง
ครับ
วิ่งพี่ยอดเข้าดีค่ะ สำหรับเซียนเลขวิ่งเนาะ เซียนเลขวิ่ง นี่เด้พิเศษล่าง47กัน94พี่ยอดก็มี94อยู่เนาะ94ก็มีค่ะ ศูนย์คือดังเด้พี่ยอดว่าสิมาบ่เพิ่นดังคักๆเด้ศูนย์
ตามที่ผมเคยคำนวณสูตรผมนี่ มันก็มีศูนย์เลยเป็นพระเอกตัวยืนเลยครับ
เนาะค่ะ
ครับ
เป็นพระเอกคือว่าล่ะพี่ยอดก็เซียนคำนวณค่ะ เซียนคำนวณตัวเลข เป็นเลข
ครับก็เหมือนงวดที่แล้วว่าหกยังไงต้องมาไม่บนก็ล่างก็มาจริงๆแต่งวดนี้ศูนย์อยู่ตรงนั้นเลยครับ
ค่ะ เพอๆก็สิมา2ตัวอีกหรือมั้งนี่
อันนี้ก็
คัน
บอกไอ้ถูกเหมือนกันครับ
<laughs> แต่ว่า04ก็มี05ก็มีเนาะค่ะ80เนาะค่ะ
ครับ
โอ้ยเห็นป่า
ครับแต่ที่ตามเคย คำนวณนี่ตัวเน้นๆจริงๆอ่ะคือของผมนี่คือ05นี่ เคยเข้าอยู่แต่ตรงนั้นแหละ
ค่ะ บัดนี้ ที่นี่ก็แต่ว่าถ้าพี่ยอดชอบพี่ยอดชอบตัวไหนพี่ยอดมักตัวไหนคะ
ที่ชอบที่สุดคือ05ครับแล้วก็ ทับเบิลก็66มีแค่นั้นเลยครับ
อ๋อ โอ้ย66สิมาอีกอยู่บ่ คือออกไปแล้วเนาะ
ก็ไม่แน่นอนครับ
ไม่แน่เด้อพี่ยอดอาจจะกลับเป็น99ก็ได้นะ
ครับ
สิกลับเป็น99บ่กลับหัวหรือเปล่าเนาะ
ครับแต่ศูนย์นี่ ผมชอบที่สุดคือ05กับ80เนี่ยในโลกนั้นไม่ชอบหรอกไม่ผมว่าไม่อาจจะไม่มา
อ๋อชอบที่สุดคือ05กับ80บ่ค่ะ
ครับมีแค่นั้นเลยพลักศูนย์
อ๋อพี่ยอดชอบ80เด้อค่ะความฝันเพราะว่าฝันเพิ่นมาตรง นี่คำนวณก็มี80เนาะค่ะ ในคำนวณพี่ยอดมี80แต่ว่าน้องแฝดเพิ่นเอา07เนาะ
ครับ 07 04
น้องแฝดเพิ่น 07กับ04หลายค่ะ ของน้องแฝด
ครับ
แต่ว่าของพี่ยอดเลขคำนวณตรงกันกับเลขฝันค่ะ ก็คือเลข 80ค่ะ
ครับ
นี่ เห็นเขาอ่ะล่อนเห็นเขาจับปลาใส่ตะแกรง แต่ว่าพี่ยอดบ่ได้จับแม่นบ่ค่ะ
ไม่ได้จับครับ
ค่ะ
แต่เห็นชัดจริงเลย
แต่เห็นชัดเจนเนาะ พี่ยอดถ้าเห็นเขาจับกบหวานนี่มันแปลว่ายังไงพี่ยอด ฝันไหม
จับกบอ่ะ
จ้ะ ถามเขาว่าพี่ทำอะไร เขาบอกว่าจับกบเขาบอกว่าจับกบเขาบอกว่ากบเขาไม่ได้บอกว่าจับนะเขาบอกกบเขาจับหวานใส่ในร่องนาเขาอะที่มีข้าวเขียวขจีเห็นไหม
แต่ว่านี่ไล่ไม่ถูกถ้ากบนี่ก็ ไล่ถูกอยู่จับก็7 7 9 9 7นี่แหละครับ
แต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าจับนะ แต่เขาบอกว่าถามว่าอะไรพี่
อ๋อ
ทำอะไร เขาก็บอกว่ากบเขาว่าอย่างนี้แล้วก็ผู้ชายคนนั้นเขาก็หว่านท้องนาเขา บัดนี้
อาจจะเป็น ครับ
พอหว่านกบลงไปในนาแล้วก็เป็นปลากับพี่ยอน
มือเขาก็ท่า
บัดนี้เรายืนอยู่มันจะเป็นเหมือนถนนเหมือนคูคลองเนาะ สักพักหนึ่ง
ครับ
ปลาช่อนปลาอะไรอ่ะไอ มาเกยบนฝั่งเห็นไหม
อืม
มาเกยบนฝั่งตั้งหลายตัว เป็นป่า หลังจากกลับมาจากไอ้ วัดไอ้ไข่เจดีย์นะ
ครับ อาจจะ 89ครับ
ฮะ
ถ้าอย่างนั้น อาจจะ89 79นี่แหละ
ถ้ามาลักษณะแบบนี้เนาะ มีทั้งมีกบมีปลาแต่ว่าปลานี่เห็นชัดเจนเลย
ครับ
แต่ว่าตัวกบน่ะบ่เห็นนี่เห็นแต่เพิ่นพูดมันยืนอยู่ไกลๆหมดนะ
นั่นแหละ
แล้วเพิ่นก็จับเอาแล้วก็ว่านแม่พี่ยอดว่านแล้ว
อ๋อ
แต่เป็นปลาขึ้นมา
เอา จะเป็นในนั่นแหละจะเป็น79 89นี่แหละ
พี่ยอดว่าอย่างนี้เนาะ อันนี้ความฝันของโจพารวยเนาะ
ครับ
ก็จะว่าจักสิฝันแม่นหรือบ่แม่นอันนี้ก็บ่รู้คือจังสอยจังซี่ล่ะ สอยก็ออกสองรอบ
ครับ
<laughs> ฝันรอบเดียวออกสองงวดเลย งวดแรก สอยก็ออก12รอบสองก็ออก02เนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่าเห็นป่าอยู่ค่ะพี่ยอดป่าขึ้นมาป่าเพิ่นกำลังอันนั่นขึ้นมาสงสัย8จะอยู่บนละมั้งพี่ยอดเนาะ
ก็ผมก็สงสัยอย่างนั้นแหละ
กบที่หว่านลงไปในนานี้ก็อาจจะเป็นล่างก็ได้นะ
ครับ
คันฝันแม่นวะ
อาจจะเป็น ครับก็ลองดูมี79 78นะเพราะไอ้89มีแค่นั้นเลย
ค่ะ ตัวเลขพี่ยอดก็เดี๋ยวรอก่อนอีกทีหนึ่งเนาะแต่ว่าเลขไอ้นั่นไม่ต้องทำแล้วเนาะ
ครับ
<laughs> เลขไอ้
เลิกแล้ว
จ้ะ
ครับไม่ไหวแล้วมันไล่ไม่ทันมัน
จ้ะ ก็เอาความฝันรอความฝันค่ะพี่ยอด
ครับ
แห้งๆปังๆเนาะค่ะ ให้มีโชคมีลาภมีมัน
ครับ
ค่ะพี่ยอดเอาอวยพรให้ FC อีกรอบหนึ่งนะคะพี่ยอด
ครับก็ ขออวยพรให้ FC ช่องโจพารวยนะครับถ้าได้ติดตาม เลขอาจารย์ยอดหรือเด็กแฝด3คนนั้นก็ ขอให้โชคดีรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้ทางช่อง จงร่ำรวยแล้วก็มีเงินทองไหลมาเทมาทุกวันนะครับและขอให้รวยๆเฮงๆกันยกช่องเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะพี่ยอดค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ยอด
สวัสดีครับ
ค่ะ อันนี้คลิปนี้ก็เป็นของพี่ยอดเนาะค่ะน้องแฝดก็ ลงไปแล้วเอาเป็นคลิปใครคลิปมันนั่นแหละค่ะ ของพี่ยอดจะมีความฝันเพิ่มเข้ามาเนาะค่ะคลิปนี้ก็คือฝัน มีป่านะคะ ฝันเห็นผู้ชาย จับปลาใส่ตะแกรงตะแกรงก็เป็นกลมๆ พี่ยอดเรียกว่า80เนาะ เนี่ย ก็ตรงกับเลขคำนวณค่ะเลขคำนวณก็มี80แต่ที่ พี่ยอดชอบก็คือมี05กับ80สองอย่างค่ะ กับ04แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นมัก05กับ80เนาะ ส่วนเพิ่นคำนวณได้0กับ4ค่ะเลขคำนวณเพิ่น หรือว่าเสียมาใส่กัน04เนาะค่ะ เหมือนงวดที่แล้วได้6กับ4 4กับ6งวดที่แล้ว ได้6กับ4กับมา46ค่ะ อันนี้งวดที่แล้วค่ะ งวดที่แล้วได้6กับ4เลขคำนวณ เลขออก446ค่ะข้างล่างออก44แต่ว่างวดนี้ได้0กับ4สิมาด้วยกันอีกหรือเปล่า04เนาะค่ะนี่ แล้วก็ฝันว่าได้กินปลาฝันว่าได้กินของค่ะ แต่ไม่รู้ว่ากินหยังเนาะ พี่ยอดก็เลยตีเป็น42เนาะค่ะ นี่ เอา ก็ขอให้ FC โจพารวยมีโชคมีลาภมีหมานสุขุสุขคนเนาะค่ะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้โจพารวยนำแน่เด้อจะเป็นกำลังใจ สำหรับงวดนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะงวดหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ